You can put me on airplane mode. You still gotta think.
วันนี้จะพาไปเที่ยวกันที่เมืองคิตะคิวชูค่ะ กับตลาดปลา karato fish market นะคะ เราข้ามเรือนะคะ เพื่อไปยังอีกฝั่งหนึ่งของเมืองชิโมโนเซกิค่ะ ซึ่งฝั่งนู้นนะคะก็จะมีตลาดปลาคาราโตะที่มีข้าวหน้าด้งมีซูชิต่างๆ มากมายค่ะ ซูชิที่นี่นะคะคำโตๆใหญ่ๆ เป้งๆเลยค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 250 เยนค่ะ เราก็จะเลือกชิ้นที่เราอยากทานเลยนะคะ เขาก็จะใส่กล่องมาให้เรา แล้วก็ไปนั่งกินริมทะเลแบบนี้เลยค่ะ เรียกว่าอาหารที่นี่นะคะ ทั้งสดทั้งอร่อย ราคาดี ใครไปคิตะคิวชู อย่าลืมไปลองกันที่ตลาดปลาคาราโตะนะคะ
กลายเป็นแซลมอนพันข้าว เย้